ท่านครับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เราจะเริ่มมานั่งดูดาวสำหรับค่ำคืนนี้
เสียงแห่งรัก
บนท้องฟ้าราตรีกาลแสงจากหมู่ดาวนับร้อยพันพากันอวดแสงระยิบระยับช่างสะดุดตาเสียจริงๆ หากมีใครสักคนมองดวงดาวอยู่ข้างๆกันคงโรแมนติกมากๆเลยครับ แต่สำหรับคนโสดอย่างเราทำได้แค่รอความหวัง แต่ ผมเคยได้ยินมาว่าดวงดาวที่ดูไกลแสนไกลกลับอยู่ใกล้ตัวของพวกเราที่ยืนอยู่บนโลกใบนี้ครับคงไม่ล้อเล่นกันใช่ไหมครับดวงดาวบนท้องฟ้าจะลอยลงมาอยู่ใกล้ตัวเราได้ยังไงหรือจะหมายถึงดาวรถก็ไม่น่าใช่ดาวบ้านก็ไม่น่าถูกหรือจะเป็นดาวที่พวกเราชอบไปลุ้นกันตามงานวัด โอ้ยยิ่งคิดยิ่งปวดหัวครับความรักความคิดถึงเกี่ยวกับดวงดาว ใช่แล้ว ผมรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านความรักและดวงดาวอยู่ท่านหนึ่งเราชวนเขามาไขคำตอบกันดีกว่าครับ
ดวงดาวนี่มันก็เป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวคนนะคะเหมือนคนกับดวงดาวมันสื่อกันได้เพราะว่าดวงดาวก็คือธรรมชาติอันหนึ่งมนุษย์ก็คือธรรมชาติอันหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวกับคนมันจึงสื่อได้หลายๆทางอย่างเช่นสื่อถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะเพราะว่าถ้าเรารักใครสักคนหรือคิดถึงใครสักคนหรืออกหักบ้าคลั่งร่ำร้องใจหมองชาด้านกลั้นทั้งสวงเนี่ยถ้าเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดาวเป็นเพื่อนเรานะเวลาเราเห็นดวงดาวเราก็จะรู้สึกว่าเขาคุยกับเราอะนักประพันธ์ก็จะนำดาวเหล่านี้ไปแต่งเป็นบทเพลงบทกวี
แล้วดวงดาวมาเกี่ยวพันกับความรู้สึกของมนุษย์อย่างเราๆได้ยังไงครับ
ดวงดาวนี่แหละผูกโยงกับมนุษย์อยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะทางด้านความรักอารมณ์ความแปรปรวนของหัวใจหรือว่าการโหยหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนเช่นบทวรรณกรรมของสุนทรภู่แต่ละบทแต่ละตอนของมันเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่า สุนทรภู่เป็นคนที่มีดวงดาวนำทางชีวิตจริงๆ อย่างเช่นตอนที่พระอภัยมณีโดยสารเรืออุสเรนนะคะ สุนทรภู่ก็ยังผูกโยงดวงดาวเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวใจมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามควรหาคนรัก ท่ามกลางเวิ้งฟ้าที่ไม่มีอะไรเลยนะ แต่มันมีดวงดาวน่ะ เวลาใครอ่านแล้วจะสัมผัสได้ถึงความรักที่คนคนหนึ่งมีต่อคนหนึ่ง ความเศร้า ความซาบซึ้งที่เราอ่านแล้วเราจะลืมไม่ลงเลย พระชนนีชี้ชวนชมดารา ให้ลูกยาหลานรักรู้จักไว้ ดูโน่นแน่แม่อรุณรัศมี ตรงมือชี้ดาวเต่านั่นดาวไถ โน่นดาวธงตรงหน้าอาชาใน ดาวลูกไก่เคียงอยู่เป็นหมู่กัน
เสียงใสไพเราะสนอหูขนาดนี้ต้องตบมือให้เลยครับ วรรณกรรมของสุนทรภู่ผ่านมากว่า 239 ปี คนรุ่นใหม่อย่างผมคงจะเข้าถึงยาก รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ก็อาจจะหลงลืมวรรณกรรมไทยในอดีตไปบ้างแล้วครับ หากเราจะปลุกวรรณกรรมไทยให้กลับมามีชีวิตสร้างสีสันให้กับคนไทยอีกครั้ง เราจะทำยังไงดีครับอาจารย์
เราก็สามารถเอาไปแต่งเป็นบทกวีที่มันไม่ซับซ้อนอ่านง่ายให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจ อาจจะทำเป็นทำนองแรปนะคะ หรือทำนองต่างๆให้มันแบบ R&B หรือว่าจะเป็นลูกทุ่งก็ยังได้เลยนะ การที่เรานำบทกวีบทนั้นน่ะมาเรียบเรียงเป็นบทเพลงใหม่ มันไม่ทำให้มันเสียรูปแบบกระบวนการวรรณคดีแต่อย่างใดนะ มันกลับตรงข้ามทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะฟังอะอะไรคือจะสงสัยอะไรก็อยากจะฟัง แล้วเมื่ออยากจะฟังปุ๊บสงสัยปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อเนกอนันต์อย่างแรกที่สุดเลย มันจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีงามในครอบครัวนะคะเฮ้ยคุณพ่อสงสัยนะว่ามันเป็นวรรณกรรมแล้วไปก็ไปถามต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแล้วอย่างที่สองก็คือมันจะทำให้เกิดครีเอทีฟในเด็ก พอเด็กอ่านทั้งเรื่องเนี่ยเด็กก็จะเข้าใจแล้วเขาก็สามารถจะเอาไปเล่าต่อได้นะคะ เกิดวิธีการวิธีคิดต่างๆ นานา มันอาจจะกลายเป็นกระแสหรือกลายเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องคาดหวังมันว่าเมื่อเราทำขึ้นไปแล้วเราจะต้องเข้าถึงหมู่ชนกลุ่มมากกลุ่มใหญ่ได้ และที่แน่นอนที่สุดเมื่อมันเกิดเป็นบทเพลง มันก็ worldwide มันก็อาจจะออกไปต่างประเทศ อาจจะมีการกดไลค์กดแชร์มากขึ้น คนก็จะรู้จักอ้อพระอภัยมณีตอนนี้นะมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่งามที่สุดมันจะเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนไทยเลย
ถ้านำบทวรรณกรรมไทยไปประยุกต์ให้เป็นดนตรี แบบนี้ก็เข้าทางผมเลยสิครับ เพราะผมรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านการร้องเพลงประสานเสียง อย่างวง TYC แค่คิดก็สนุกแล้วครับ ถ้าได้ลงมือทำเสียงเพลงแห่งความรักต้องออกมาว้าวมากๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่เป็นดาวนำทางให้กับพวกเรานะครับ ผมต้องขอตัวนำบทกวีของสุนทรภู่ไปให้วงประสานเสียงได้สานต่อครับ
อยู่ตอนไหนบอก อยู่ตอนไหนบอก ออกเสียงเต็มปากเลยครับ
ผมชื่อกี่ครับ รับหน้าที่เป็นผู้ประพันธ์ครับผม
ผมชื่อไอเบิร์กครับ รับหน้าที่เป็นนักร้อง part tenor ครับ
หนูชื่อเฟอร์ค่ะ รับหน้าที่ร้องเสียงหลักค่ะ
ขอโทษนะครับ โชว์พลังเสียงให้ฟังกันสักนิดนะครับ
ปะดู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 ดา ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดอาจารย์เต๋อผม
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เต๋อครับ รุ่งธรรมเกียรติศรีชาติครับ เป็น conductor ของคณะนักร้องเยาวชนครับ
เสียงสดใสทรงพลังแบบนี้ สนใจมาร่วมทำกิจกรรมแสนพิเศษนำบทวรรณคดีไทยมาสร้างความสุขให้เป็นเสียงแห่งรักกันไหมครับ
สนใจครับ
ชื่นใจจังเลย เรามาเริ่มกันเลยครับ
เนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยอาจจะให้แก้
unison อย่างเงี้ยหรอ
ตรงนี้อาจจะตัดออก ตรงเทนเนอร์อาจจะตัดออก
เสียงประสานของเทนเนอร์ตัดออกไปร้องเป็นลายเดียวไปเลย
จะง่าย
ทำนองจะได้ออก
กว่า โอ้บอกตรงๆเลยนะครับพี่ยากมากครับ คือตอนแรกผมแบบไม่รู้เรื่องวรรณคดีเลย ผมเลยต้องแบบไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ มันเป็นเหมือนกลอน ผมก็นำเอามาเรียบเรียง ค่อยๆเขียนเป็นประโยคอะไรเงี้ยครับ ลองแต่งเมโลดี้ลองใส่ดูว่ามันเข้ากันไหม มันฉีกเกินไปหรือเปล่า ผมไม่อยากให้มัน futuristic มากเกินไป แต่ผมอยากให้มันฟังง่าย คนยุคใหม่ฟังง่าย ผมเลยพยายามทำให้มันเป็นป๊อปธรรมดา ใส่ mood ให้มันค่อยๆบิวขึ้นไป
แล้วคนอื่นๆล่ะครับ
ตรงนี้มัน
มีเรื่องหนักใจอะไรกันบ้าง
อะไรครับผมงง
ก็คือมีดาวธงใช่ไหมแล้วก็อยู่ด้านหน้ากับอาชาไนยก็คือม้าดาวก็คือดาวธงมันอยู่ตรงด้านหน้าของดาวม้า ความกดดันของผมอยู่ตรงที่ว่าไม่ได้คุ้นเคยกับการร้องประสานเสียงเป็นกรุ๊ปเล็ก ๆ แบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมอยู่วง TYC ก็จะได้ร้องกลุ่มใหญ่กับเพื่อนๆ 30 40 50 คนแบบซะเป็นส่วนใหญ่ครับผมร้อง part tenor ใช่ไหมก็จะมีแบบเทนเนอร์อยู่สักประมาณ 5-10 คน ซึ่งร้องโน้ตตัวเดียวกัน แต่พออยู่ในวงเล็กแล้วเนี่ยเทนเนอร์ก็เหลือผมคนเดียว คือเราเกาะเพื่อนแบบว่าเหมือนอย่างที่คุ้นเคยไม่ได้ แต่เราต้องเป็นหลักให้คนอื่นเกาะด้วย อย่างเช่นท่อนอ่ะนั่นแน่แม่ดูดาวจระเข้ ก็จะเป็นท่อนของเราที่เสียงเราจะเด่นขึ้นมาให้ทุกคน เกาะไปกับเรา คือการร้องในกลุ่มแบบนี้ก็คือแบบมันไม่ใช่แค่การร้องของเราคนเดียวครับผมแต่เราต้องฟังคนอื่นด้วยเราต้องมีจังหวะในการฟังด้วย
อ่ะค่อยๆเดินลงซิ
โนนาแม่อารุณ อ้าวตรงเนี้ยเราจะเอื้อนหรือจะไม่เอื้อนนะพี่แทนเอานั้นดาวไทย ไหม แบบตรงนี้เอื้อนไหม หนูรู้สึกว่ามันยากมากเลยค่ะที่เราจะนำบทกลอนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเพลงอะคาเปลล่าเพลงประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาษาไทยอะค่ะหนูคิดว่าเป็นภาษาที่มีเสน่ห์มากแต่ว่าก็ยากมากค่ะแบบในบางคำอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าวิธีการออกเสียงเป็นยังไงต้องเอื้อนไหมและความยากอีกหนึ่งอย่างเนี่ยค่ะก็คือการที่เราจะต้องเข้าใจในบทประพันธ์นั้นๆว่าผู้ประพันธ์เนี่ยเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร แล้วเราต้องควรจะร้องออกมาแบบไหนต้องถ่ายทอดออกมายังไงประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า ด้วยความที่พวกหนูทุกคนเนี่ยค่ะแบบมีเป้าหมายเดียวกันที่จะนำบทกลอนเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นเพลงแล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคนค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์เอาไว้อะเนาะค่ะหนูคิดว่าพอมันเป็นเพลงมันก็จะฟังได้ง่ายขึ้น มีความติดหูแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้ดีขึ้นค่ะ
ลูกศิษย์ครูเต๋อต้องใช้ความพยายามมากทีเดียวครับครูเต๋อ
ไปต่อ
รวมดวงดาวน้อยๆให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้อย่างไรครับ
ช้านะโอเคขออีกทีหนึ่งที่วรรคสุดท้ายก็แล้วกันก็อย่างแรกเราก็ต้องเอาคนที่มีศักยภาพด้านการร้องเพลงนะครับแล้วก็ น้องๆที่มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความพยายามในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ เป็นน้องๆที่สนใจในเรื่องของบทวรรณกรรมภาษาไทยที่อยากจะเอาเพลงไทยมาประยุกต์ให้มันเกิดความแปลกใหม่แรกๆที่ ได้โจทย์มาน้องๆอาจจะยัง งงๆหรือว่าอาจจะยังรู้สึกแปลกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมแล้วก็ได้พยายามเรียนรู้กับการประพันธ์เพลงนี้ก็รู้สึกว่าน้องมั่นใจมากขึ้นก็จากวันแรกที่น้องๆเห็นบทเพลงหรือว่าได้ฟังครั้งแรกก็อาจจะไม่เข้าใจหรือว่า ยังตกใจกับคำที่ไม่คุ้นเคยแต่หลังจากที่ได้ศึกษาไปเราก็พยายามที่จะ ออกเสียงหรือว่าเข้าใจความหมายเหล่านั้นก็เขาก็มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะแสดงแล้วครับสำหรับคนที่จะได้ดูโชว์ของพวกเรานะครับก็หวังว่าทุกคนจะ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับโชว์ของเราแล้วก็ได้ รับรู้ถึงความไพเราะของทั้งบทกลอนแล้วก็ดนตรีด้วยครับ
ขอเช็คความมั่นใจกันอีกสักรอบ ทุกคนพร้อมจะออกไปฉายแสงกันหรือยังครับ
พร้อมครับ
เชื่อแล้วครับ ว่าทุกคนพร้อมที่จะปลุกวรรณกรรมไทยให้กลับมามีชีวิตและสีสันกันแล้ว และวันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่พวกเราจะได้ส่งต่อเสียงเพลงจากวรรณกรรมไทย ให้คนได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
สวัสดีทุกท่านครับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เชิญทุกท่านดื่มด่ำกับความงดงามของดวงดาว และปลดปล่อยให้หัวใจเคลิบเคลิ้มไปกับความมหัศจรรย์แห่งจักรวาล หลังจากท้องฟ้ามืด เราจะเริ่มมานั่งดูดาวสำหรับค่ำคืนนี้ ดาวเล็กหมาเล็กเนี่ยน่าสงสารมากๆ มีดาวสองดวงเท่านั้นแต่อยู่ดาวหมาเล็ก ดาวนพดลก็เป็นแบบนี้ ด้านที่เราอาศัยอยู่ถ้าหันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็เป็นกลางวัน
จะกล่าวลำกำปั่นสินสมุทร กับนงนุชนางอรุณรัศมี ทั้งโฉมยง องค์สุวรรณมาลี กษัตริย์สิงห์สุวรรณมาในสาคร เที่ยวค้นคว้า ทั่วทุกแก่งเกาะ เหล่าละเมาะเขาเขินเนินสิงคอน ไม่พบองค์พระอภัยอาลัยวร เป็นทุกข์ร้อนโศกสัน ทุกวันวาน แต่อรุณรัศมีไม่มีทุกข์ กับสินสมุทรสุดสุขสนุกสนาน รันราตรีพี่น้องสองกุมาร บรรทมแท่นแสนสำราญด้วยมารดา เผยพระแกลแลดูเดือนสว่างแจ่มกระจ่างกลางทะเล แลเวหาง พระชนนีชี้ชวนชมดารา ให้ลูกยาหลานรักรู้จักไว้
พระชนนีชี้แจงให้แจ้งจิต อยู่ตามทิศทั่วไป ในเวหา ครั้นดึกด่วนชวนสองกุมารา เข้าห้องในไสยาในราตรี
เสียงปรบมือให้น้องๆด้วยครับ
โอ้โหต้องบอกว่า มีความสุขมากๆเลยค่ะเพลิดเพลินมากๆเลยค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าอุ้ยคนเดินออกมาแล้วก็แบบมีการประสานเสียงให้ดูก็เลยรู้สึกว่าว้าว
จริงๆแอบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะแบบเวลาที่เสียงร้องขึ้นมานำก่อนแล้วอยู่ๆมีประสานเสียงมาก็ประทับใจมาก
น่าจะเป็นครั้งแรกของทั้งสองคนที่ฟังคอรัส
มีร้องเพลงมีคำกลอนแล้วน้องเขากล่าวคำกลอนได้ไพเราะมากเลย
การประสานเสียงค่ะของน้องๆมีแบบว่ามีทั้งวรรณกรรมไทยมาร่วมกับ จักรวาลอวกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการผสมผสานวรรณกรรมเก่ากับให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เป็นสื่อที่เอามารวมกันลงตัวและสร้างสรรค์นะคะ
เป็นไอเดียที่ดีเนาะ ใช่
มันทำให้กลอนดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นค่ะ
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่มาได้ฟังอะไรแบบนี้ค่ะคิดว่าน่าจะเข้าถึงพวกกลอนเพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าส่วนตัวฟังเมื่อกี้ก็รู้สึกอินไปกับมันมากๆเลย
อยากให้เพื่อนได้มาดูกันอีกเยอะๆค่ะ
อยากแชร์ไปให้คนที่รักทุกคนเลยค่ะเริ่มจากคนที่ในครอบครัวเนาะอย่างวันนี้พาลูกมาไม่ครบอยากจะพาเขากลับมาดูเพิ่มขึ้นค่ะอย่างน้อยๆเขาเองก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนๆเขาได้เยอะขึ้นเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเสียงแห่งรักนะคะ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับเสียงเพลงจากวรรณคดีไทยที่ได้ยินกันไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดง Flash Mob จากวงดนตรี TYC ที่นำบทกวีของสุนทรภู่มาขับขานให้มีชีวิตอีกครั้งดังดวงดาวเปรียบเสมือนความหวังที่ส่องสว่างในยามมืด แม้บางท่านอาจจะห่างไกลจากคนที่รัก แต่หากมองไปบนท้องฟ้าเดียวกันดวงดาวเหล่านี้จะเชื่อมโยงหัวใจให้รู้สึกใกล้ชิดกันเสมอ ผมเชื่อว่าทุกคนคือดวงดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองและหวังว่าประสบการณ์ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเดินทางไปถึงความฝันที่ปรารถนา ขอขอบคุณวง TYC ที่พาพวกเราย้อนกลับไปสัมผัสความงดงามของวรรณคดีไทยผ่านบทเพลงอันไพเราะ ขอให้แสงดาวนำทางทุกท่านกลับบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมนำความทรงจำดีๆจากวันนี้ติดตัวไปด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ